<S 2> <S 2> สวัสดีค่ะ คุณตากินไข่ตุ๋นนะคะสวัสดีค่ะกินไก่กินอะไรเข้าไปกินไก่เข้าไปนี่คุณตากินข้าวหมดชามเลยเห็นไหมคะคุณตากินข้าวหมดชามเลย ก็มีฟักทองมีฟักทองด้วยนะคะฟักทองนึ่งนี่ชามใหญ่ไหมเห็นไหมคะเห็นไหมคะฟักทองน่ากินไหมฟักทองนึ่งชามใหญ่เลยคุณตาชอบกินฟักทองนึ่ง <c oughs> ขอบคุณสองพันสองร้อยไลค์นะคะขอบคุณมากค่ะยา,อยา่อนอืี่ไงยาว พีอสวนมากแม่เขาหยิบออกมาจาัดอะไรหนุเขาเขาเก็บมาเขาเก็บพริกมาเก็บพิกเก็บพีชวัสดีค่ะนี่มีหมูปิ้งด้วย หมูปิ้งสำหรับตากล้องหมูปิ้งสำหรับตากล้องแม่ซื้อมาให้มีปลาส้มด้วยของตากล้องมีปลาส้มทอดด้วยอยากกินหิวน้องเฟิร์นๆบอกอยากกินหิวจังหิวหิวที่บ้านมีอะไรกินบ้าง Gracias. Uh -huh. คุณตากินฟักทองฟักทองนึ่งนะคะคุณตากินฟักทองนึ่งอ่ะช้อนเดี๋ยวเอาช้อนให้เอาช้อนนี้ามากุากินฟักทองนึ่งนะคะ นี่มีอะไรเออเจอว่าหางช่ไข,ข่อยากได้ไมโครเวฟไมโครเวฟไม่มีทำไข่ตุ๋นก็ไม่ได้เอา <ic c oughs> น้องเฟิร์นบอกว่าอยากได้ไมโครเวฟ <c oughs> น้องเฟิร์นเฟิร์นบอกไมโครเวฟไม่มีทำไข่จุนก็ไม่ได้กระตุนในซึ้งมะข้าวไหมคะลูกค้าทุล,ลูก ตุนในนี่ไงมอกมอค่ะอ๋อเรียกปกติเธอขอร้องจ้าเรียกรูกป,ปกติก็ได้ไม่ต้องตามคนอื่นจ้าโอเคจ้า